ค่ะตอนนี้ก้อยก็มายืนอยู่ตรงหน้าที่ดินแล้วนะคะ ที่ดินตรงนี้จะติดถนนลาดยางเลยค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นเขาเลยนะคะ พาดูก่อน ตรงนี้ค่ะ เขตแดนนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงริมข้าวโพดเนี่ยค่ะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงไปด้านหลังเลยนะคะ นี่เราพาดู ไล่ตั้งแต่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก้อยพาดูฝั่งตรงข้ามแล้วกัน วิวประมาณไหน วิว100 ล้านมาก นี่นะคะ อันนี้คือฝั่งตรงข้าม แถวตากฟ้าค่ะ ข้อดีของเขาก็คือเรื่องดินค่ะ เรื่องดินเขาจะเป็นดินดำแต่ก็จะมีหินมีอะไรบ้าง นะคะ แต่ก็ยังเป็นดินดำอยู่ค่ะ ปลูกเกษตรอะไรเงี้ยถือว่าดี เดี๋ยวเราพาดูกันนิดนึงนะคะ ว่าที่มันต่ำมากไหม อันนี้คือถนนลาดยางนะคะ พื้นดินเห็นไหมคะ ว่าไม่ได้ต่ำกว่าถนนลาดยางเยอะเลย ถ้าใครซื้อไปก็ จริงๆไม่ถมก็ได้อ่ะ หรือไม่ก็ถมนิดนึงก็น่าจะสวยค่ะ ถมแล้วก็สร้างบ้านพักตากอากาศนะคะ เอาน็อกดาวน์มาลงเลยดีกว่าเนาะ <laughs> นี่วิวดีงามมาก ถนนเส้นนี้นะคะ ขับแยกมาจากถนนพหลโยธินค่ะ ถนนตรงที่จากสี่แยกตากฟ้าไปลพบุรีนะคะ พอเราเจอเซเว่นเราก็เลี้ยวซ้ายมาเลย แล้วก็มาเจอ วัดพุขมิ้น แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายเข้ามานะคะ แล้วก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ มาเจอที่ดินอยู่ซ้ายมือเลย โห ถ้าใครอยากอยู่แบบ มีบ้านอยู่ใกล้ๆเขาวิวเขาแล้วก็แบบ เดินทางสะดวกด้วยถนนลาดยางนะคะ ไฟฟ้าตอนนี้ก็คือเขาดึงมาจากตรงฟาร์มตรงเมื่อกี้ค่ะ ประมาณสัก130 เมตรนะคะ ก็ถึงเลย ซึ่งการไฟฟ้าขยายเขตไฟฟ้าฟรีอยู่แล้วนะคะ140 เมตรนะคะ ใครมีแผนอยากได้ที่สัก1 ไร่เอาไว้เปิดคาเฟ่นะคะ หรือว่า ทำบ้านพักตากอากาศ แล้วก็ช่วงหน้าหนาวมานอนกลางเต็นท์นะคะ ข้างหลังเป็นเขา คือดีงามมาก สุดยอดเลยค่ะ แปลงนี้ ขนาด1 ไร่นะคะ อยู่ที่ตำบลสุขสำราญอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ตรงนี้จะห่างจากกทมประมาณ200 กิโลเมตรเองค่ะ ขับรถประมาณสัก2 ชั่วโมงครึ่ง3 ชั่วโมงนะคะ แล้วแต่ว่าอยู่ส่วนไหนของกทมนะคะ แต่ขับรถสะดวกมาก เพราะว่าจะวิ่งสายเอเชียมาก็ได้ หรือว่าจะวิ่งมาถึงตรง อินบุรี แล้วก็ เบี่ยงซ้ายเข้าตรงทางแยกที่จะมาตากฟ้านะคะ แล้วก็มาเจอสี่แยกตากฟ้า แล้วก็ทีนี้ก็สะดวกแล้วค่ะ ขับตรงไปอีกนิดนึงค่ะ ประมาณสัก300 เมตรได้ค่ะ ก็จะมีบ้านคนนะคะ บ้านคนที่เขาเป็นลักษณะแบบ บ้านอยู่ตีนเขาแบบอยู่ริมเขาเหมือนกับเราประมาณนี้ค่ะ คือ feel ประมาณนั้นเลย ก้อยว่าช่วงหน้าหนาวคือฟินมาก ถ้าใครอยากได้ที่ที่จะแบบ พาครอบครัวมาพักผ่อนเป็นที่ของเราเองนะคะ มีลานกางเต็นท์ข้างหลังเป็นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ดีงามมากเลย ตรงนี้ก็จะมี <laughs> เขาปลูกต้นไม่แน่ใจนะคะ ต้นก้ามปูหรือเปล่า อยู่ข้างทาง ถือว่าเป็นรั้วเลย เนี่ยค่ะ ตรงนี้ค่ะ ถือว่าเป็น เขตแดนอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ ฝั่งนี้ อย่างนี้ นี่ไปพาดู เนี่ยค่ะ ด้านหลังเห็นไหม ตรงนี้เนี่ยที่แนวต้นลานปะ เนี่ยค่ะ แนวป่านั่นแหละ แนวป่านี่ เนี่ยค่ะ ตรงสุดตรงเนี้ย ตรงป้ายเหลืองเนี่ย ตรงนี้ค่ะ จะเป็นแนวเขตเราละ ขนาด1 ไร่ก็ หน้ากว้าง มันจะมีทั้งหมด3 แปลงนะคะ ขนาด1 ไร่ก็จะมีหน้ากว้างประมาณสัก30 40 50 ประมาณนี้ค่ะ แต่ละแปลงนะคะ ตอนนี้มีลูกค้าจองไปแล้ว1 แปลงนะคะ โอ้ยสวยอ่ะ ขนาด1 ไร่จับจองได้ง่ายนะคะ ใครที่อยากได้ที่ปลูกบ้าน บ้านพักตากอากาศประมาณ1 ไร่ไซส์ไม่ใหญ่มาก ถือว่าดูแลทั่วถึงนะคะ แล้วก็ ราคาเอื้อมถึงค่ะ นะคะ ไม่ต้องซื้อแบบโอ้ยบรรยากาศริมตีนเขาแต่แบบ10-20 ไร่ไม่รู้จะหาเงินจากไหนนะคะ แปลงนี้1 ไร่เท่านั้นนะคะ ติดเขาเลยบรรยากาศดีมากเป็นโฉนดคุดแดงเลยนะคะ
ค่ะท่านไหนนะคะที่สนใจที่ดินตรงนี้นะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 092-289-2912 ค่ะ ขอบคุณค่ะ